สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดตอีกครับ แท่นเก่าต่อจากมื้อวานครับ เนี่ย ต่อจากมื้อวานเลยครับแท่นเนี่ย ก็ขี้ฝุ่นนิดหน่อย <laughs> วางไว้ข้างนอกครับ เป็นแท่นดิจิคาร์ด ดิจิคาร์ดคือเก่าครับ TN 3200 ตัวแรงๆ ครับ อันนี้มื้อนี้ ขี้ฝุ่นหลายพี่น้อง มื้อนี้ครับได้เก็บงานนิดหน่อย ได้เก็บสายไฟครับ เนี่ย เก็บสายไฟของวอลลุ่ม แล้วก็ของ VU หน้าแท่นครับ งานเก็บสายไฟ แล้วก็งานต่อไฟไว้ครับ อันนี้ต่อไว้เบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวเวลาทดเทสนะครับ ผมต้องถอดเทสคือเก่าเนาะ ตอนนี้ลองเก็บเบิ่งซื่อๆ ความคืบหน้าจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้ได้แค่นี้ครับ เนี่ย กับต่อไฟครับ อาทิตย์นี้น่าจะเสร็จ หรือบ่บุ <laughs> น่าจะเสร็จอยู่ดอกครับอาทิตย์นี้ รอไอ้ตัวแท่น ตัวซัพพอร์ตของพัดลมครับพี่น้อง กำลังสั่งอยู่ อยู่ก็หลายๆ บ่ค่อยงามปานใดครับ เก็บสายเดี๋ยว เก็บให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวสิอัปเดตใหม่ แต่ก็สิอัปเดตเรื่อยๆ แหละครับ มื้อนี้หาหยังมาปิดก่อนนะ ขี้ฝุ่นมันหลายครับข้างนอก ผมเก็บไว้ข้างนอก ผมเอาไว้ข้างนอกบ้านนะ ขี้ฝุ่นมันหลายหลาย นะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ว่าถึงไหนแล้ว ครับ สายไฟ มาอัปเดตให้ดูว่าถึงไหนแล้วเนาะ คันได้เจาะยึดไอ้พัดลมกัน เกือบแล้วล่ะ แล้วก็สิหาหม้อแปลงมาใส่ไฟหน้าแท่นครับ ต่อแยกออกมาเลย มีพี่ครับ ที่ลาวมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วครับ ลาวบอกว่าต่อแยกอิสระดีกว่า จะได้ป้องกันกาวลูป ก็แม่นล่ะครับ ป้องกันอีหลีล่ะ เดี๋ยวจะลองหาเบิ่ง 12 โวลต์นะครับ ไปเลี้ยงไฟหน้าแท่น ไฟ VU หน้าแท่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้นำครับ ได้บ่ได้น้อยครับ เพราะว่าติดเฮ็ดงานประจำ เลิก 3 ทุ่ม 3 ทุ่มมาก็เดินสายได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับ ดีกว่าบ่ได้หยังเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ย ก็ถือว่าก็บ่ได้ขี้เหร่มากมายครับ สำหรับแท่นนี้เนาะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ค่อยๆเฮ็ดไปครับ เพราะว่าเฮ็ดงานประจำนำ เนี่ย คลาสดีแรงๆครับตอนเนี้ย คลาสดีแรงๆ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าอัปเดตให้ใหม่ ให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อครับ ค่อยๆเฮ็ดไปล่ะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลา ครับ ก็เสนอแนะมาได้ครับ อาจารย์ อาจารย์เสนอแนะได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ